เราสามารถยื่นใบสมัครไป สอง บริษัทแล้วดูเงื่อนไขของแต่ละบริษัทว่าที่ไหนมีข้อเสนอที่เราโอเคกว่าได้ไหมได้ครับ ในกรณีที่มีประวัติสุขภาพที่เกรงว่าเขาจะไม่รับนะเกรงว่าเขาจะมี counter offer มาอย่างเช่น ผมก็ยื่นไปแบบที่ยังไม่จ่ายตังค์แต่มีบางบริษัทที่ถ้าทำผ่านแอป อาจจะต้องจ่ายตังค์ไปก่อน ก็ขึ้นอยู่กับแต่หลาย ๆ บริษัทเนี่ยมันเหมือนไปทำคำขอยื่นเสนอไปก่อน จะมีfeedback จากบริษัทมาอะไรไหม เขาเรียกว่า counter offer เนาะจะมีข้อเสนอใหม่มาไหม มีข้อยกเว้นอะไรไหมอะไรเงี้ยผมถึงแนะนำไงว่าเวลาคนมีโรคประจำตัวเนี่ยเราอยากจะทำประกันสุขภาพอ่ะอยากให้ยื่นไปพร้อม ๆ กันทุก ๆ บริษัท แล้วเราจะได้ counter offer กลับมาในระยะเวลาไล่เลี่ยกัน เพื่อพิจารณาว่าโอเคเอามากางแล้ว มันอาจจะมีบางบริษัทไม่รับเราเลย บางบริษัทมีมีแต่ว่าเป็น counter offer เราก็ยังมากางดูไงว่าแบบเออ เรารับเงื่อนไขบริษัทไหนได้ดีที่สุดมากที่สุด เราก็เลือกบริษัทนั้นแล้วก็ไปจ่ายตังค์เออรอออกกรมธรรม์อะไรครับนั่นคือ process ที่จะเร็วที่สุด ดีกว่าที่แบบเออขอบริษัทแรกไปก่อน ขอบริษัทที่บริษัทแรกไม่เอา ขอบริษัทโอ้โห กว่าจะจบปีหนึ่งจะจบไหมเนี่ยถ้าทีเอ่อเรียงคิวของแบบนั้นอะ